ท่านอีกแล้วเหรอ
นอกจากข้า ใครแล้วจะคิดถึงเจ้าได้
ท่านมาทำไม มาดูว่าข้าตายหรือยังน่ะเหรอ
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น ข้าห่วงว่าเจ้าจะบาดเจ็บวันนี้เจ้าไม่ควรจะไปที่งอใบ
ใช่ ถ้าหากไม่ใช่เพราะข้า คัมภีร์อักษรสิบพิฆาตคงอยู่ในมือท่านไปแล้ว ท่านคงเกลียดข้ามากละสิ ใช่ไหม
หลายปีแล้วเจ้าอย่าคิดสงสัยในเจตนาข้า ข้าแค่กลัวฐานะเจ้าจะเปิดเผย
ท่านห่วงตัวท่านเองเถอะ เอาโป้อั้งเสาะมาอยู่ข้างกาย ก็เหมือนเอาไฟมาใกล้กระดาษ
เจ้าหวงข้า ก็เลยให้กงจือยี่ กำจัดโป้อ้างสอก
กงจือยี่ลงมือกับโป้อั้งเสาะเหรอ
เจ้าไม่ได้เป็นคนชี้แนะเขาหรอกเหรอ อ๋อ เฮ้ย หากไม่ใช่เจ้า งั้นช่วยบอกกงจือยี่ด้วยว่าอย่าเข้ามายุ่งเรื่องของข้ากับโป้อังสอ
เสี่ยงอิงเทียน เจ้าคิดมากไปแล้วล่ะ <laughs> เกรงกลัวกงจือยี่หรือไง
<laughs> ไม่มีทาง เพราะเจ้าต่างหาก ข้าถึงยอมเขา บอกให้เขาอย่าทำให้ข้าลำบากใจเลย
คิดจะขู่ข้าเหรอ
เปล่าเลย ข้าเพียงอยากให้เจ้ารู้ เพื่อเจ้าตำแหน่งประมุขแห่งบูลิมของข้าท้ายที่สุดก็ต้องให้เขา ขอให้เขาอย่าเพิ่งร้อนใจ
คำพูดเดียวกัน กับที่หยางฉางเฟิง เคยพูดกับท่านไม่ใช่เหรอ ตำแหน่งประมุขช้าเร็วก็เป็นของท่าน แต่ท่านก็ไม่อาจรอได้ เลยคิดอุบาย ฆ่าพี่ใหญ่ของท่านซะเอง
จะหมายความว่ากงจือยี่ เขาก็ไม่อาจรอได้งั้นหรือ
คลื่นลูกหลังซัดคลื่นลูกหน้า คลื่นลูกใหม่ก็เกิดขึ้นทุกวัน เสี่ยงอิงเทียน ประมุขบูลิมท่านเป็นมา20 กว่าปีแล้วยังไม่พอหรือไง ควรปล่อยวางก็ต้องปล่อย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีกับตัวท่านแน่ๆ
<laughs> ดีมาก เจ้าห่วงใยข้าอย่างเงี้ย ไม่เสียแรงที่ข้าปกป้องเจ้ามาหลายปี เอาละ เจ้าปลอดภัยก็ดีแล้ว ข้ากลับก่อนละ <laughs> ตำแหน่งประมุขต้องเสียแรงเสียเลือดเสียเนื้อมากมายกว่าจะได้มาจะให้ถอยง่ายๆอยากนอนบนเตียงทองหรูหราของข้า ข้าจะให้เจ้าได้หลับและไม่มีโอกาสได้ตื่นอีกเลย
ขอบใจนะ อีน้ำเฟย ทำไมท่านเปลี่ยนไปเช่นนี้ ผลประโยชน์ทำให้ท่านเปลี่ยนไปเป็นคนละคน อีน้ำเฟยที่ข้าเคยรู้จักไม่ใช่แบบนี้
เจ้าเป็นไรไหม
แปลกใจที่ข้ายังไม่ตายละสิ
เจ้าหมายความว่ายังไง ข้าห่วงเจ้ามากนะข้าบอกกับผู้พูดนานแล้วว่าเจ้าช่วยโป้อังเสาะไปก็เพื่อให้เขาเชื่อใจเจ้าและหาโอกาสชิงคัมภีร์อักษรสิบพิฆาตมาแต่พวกนางไม่เชื่อข้าสุดท้ายก็เป็นจริงอย่างที่ข้าพูดสงสัยมีแต่ข้าที่รู้ใจเจ้า
ยิ่งรัก ยิ่งเชื่อใจ
ใช่ คำพูดนี่แหละ เจ้าได้รับความไว้วางใจจากโป้อังเสาะ เริ่มเข้าไปในจิตใจเขา และสุดท้ายคัมภีร์อักษรสิบพิฆาตก็จะมาอยู่ในมือของเรา ถึงเวลานั้นเราคัดลอกเป็นสองเล่ม เล่มหนึ่งเก็บไว้เอง อีกเล่มหนึ่งเราก็ให้นายใหญ่ไป เขาเองก็ได้มอบยาถอนพิษให้ แล้วเราก็จะได้ฝึกวิชาโจมตีเขา <laughs> เวลานั้น ผาเหนือเมฆก็จะตกอยู่ในกำมือของเรา
ถ้าข้าไม่ยินดีล่ะ
เจ้าไม่ยินดี ความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมเจ้าเองก็จะเป็นอิสระ
ท่านคิดอย่างนั้นจริงๆน่ะเหรอ
หมายความว่ายังไง พวกเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ เจ้าช่วยให้ข้าได้ตำแหน่งนายใหญ่ ข้าก็ช่วยเจ้าได้เป็นอิสระ เจ้ารู้ไหมว่าที่เจ้าช่วยปออังสอกครั้งนี้ ข้าช่วยพูดกับนายใหญ่ไม่รู้เท่าไหร่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ข้าปวดมากเลย หมิงเย่ซินช่วยข้าด้วย พิษหยินหยางกำเริบอีกแล้วหมิงเย่ซินช่วยข้าด้วย เจ้า เจ้านี่เจ้าทำอะไรอ่ะเจ้าทำอะไร
พิษหยินหยางท่านกำเริบไม่ใช่เหรอเจ็บปวดมากละสิ ทำไมยังมีแรงหลบมีดข้าได้อีก ท่านเจ็บปวดมากใช่ไหม งั้นข้าจะปลดปล่อยท่านเอง
เจ้าบ้าไปแล้ว